สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องค่ะกำลังเตรียมตัวจะไปค่ะพี่น้อง ไปแห่คือ <laughs> กำลังเตรียมตัวจะไปฝ่ายเจ้าบ่าวพี่น้อง พร้อมเดินทางแล้วค่ะ รถสามคันสี่คัน ป้า ตกกระไปที่เฮย มาฮอดก็เสียเข่าไปคอก่อนนะพี่น้องคอจังแห่
คือมาทางใดน่ะ มาทางนี้ บอกใกล้ๆมึงมากับไผ ใกล้แล้ว ไปเขาดังไหม
บ่ กำลังขออยู่พี่น้อง ขอแล้วเดี๋ยวจะจะจะสิแห่เคยเข้ามาพี่น้องว่าขอก่อนต้องให้ผู้ใหญ่มันเข้ามาขอก่อน <laughs>
มามาพี่น้องบ่แวะเป็นตากล้องให้เจ้พอลล่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
กำลังสิแห่อยู่เด้สุดสีทองอ่ะเด้ เสื่องไว้ก่อนแล้วเขาเห็นลายซอกแล้วเขาเสียกูเขาเสียเห็นประตูลายประตู
นี่เฮาก็อยากได้จักซองเด้อ <laughs> ว่าสิไปลัดอยู่ได้ดิ
อยากได้บ่ ซองละเก้าบาท ซองละสามบาทอยากได้บ่
ชาบะหนึง
เป็นเงินคนกระเป๋าบ่ โอ้ย โอ้ค่ะ ห่างมาบ้านสามห้องสักสิกลับเลยนะคะ
อย่าพูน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 
ไป อีแม่เฒ่าใหญ่ เออ ใจอ้อมพุ่นบ่
อ่ะสิประสันกันแล้วบัดทีนี้
แม่แม่เฒ่าเสียหายบ่เบ้ยนะเฮ้อ
เนาะดีใจ
แม่เฒ่าใหญ่เป็นเสียหายบ่
เอาไปอีกแล้วบ่ ไปลงดูมา
โอ้ยยอดอ้อยจะช่วยมาแล้วครับก็จะได้แห่แล้วบัดนี้
สิได้แห่แล้วพี่น้อง ทีแรกทีแรกว่าบ่อยากแห่เอาไปเอามาแห่
เพราะมันเพิ่นบ่ฮู้ทางทางใต้บ่ฮู้ว่าต้องแห่เนี่ยประเภทนี้แต่ละบ้านบ่คือกันบางบ้านเขาก็บ่แห่
อ๋อ เออ เออ คือแห่จบอัน
อยากแต่งก็อยากแห่กันได้บ่อยากแห่ก็ได้แล้ว
ตอนนี้แล้วกับ อ๋อมันก็แห่คือเก่าแหละเออ
ก็แห่แล้วมันก็ได้กันเป็นพิธีมันก็คือบ่แห่ก็บ่คือ
เนาะเออ
แต่ว่าอันนี้ก็ได้ส่งเลยก็ได้เฮ็ดให้มันแล้วนะ
อืม
แต่ตอนนั้นอยากแห่ก็ได้บ่อยากแห่ก็บ่ได้
อืม
ก็ได้นะคะ
โอ้ยตอนแห่เคยก็ต้องมีแนวล่ะเฮ้ยเนาะ อิหยังกองยามบึ้มๆมาแต่ว่า
เฮ้ยเปิดตู้ในทางด้านนะ มันมีเพลงแห่เคยเด้
เปิดเพลงแห่เคยเนี่ยเขาเจ้าว่า
ตู้มิตี้เนาะ
มาแรงแล้วก็ โอ้ย
โอ้ย
ไปเปิดตู้เปิดเพลงแหกเคยดู
มันคอยมันคอย ห้องดัง หน้าซีเอ้ย
โอ
โอ้ยภูมิใจ้เสียงหิวดิ
ย คือสิเบิร์ดแท้เนาะ
ห้องดังๆเลยมันคอยโพด
เป็นตาเบิร์ดแท้อันผู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นก็ได้
เขายังไปเอาผ้าให้ข้าวเดียวนะได้เขาคือเรา บัดกินดองนะมันจังบ่ได้แห่ เจ้าอย่าเว้านะ
กำลังเตรียม
ปลูกเอาก็ได้
ปลูกเอา
มัดเอาแล้วนะสิเอาใส่เอวให้นาง มัดท้องทนมันนะเออ
ผู้เฒ่าย่างก่อน
โอ้ยโอ้ย ไปเฮียเองบอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮียคนเดียวก็เป็นแบบนี้ ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่เธอเอ้ยลูกเคยมาแล้ว แม่เท่าแก่ เคยมาแต่ใช่
โอ้ยแสงสิน
กระเทยอยู่นี่ หยุดนะ
อะไร
ก่อนเข้าต้องมีกุญแจเงินกุญแจทอง
ไม่มีทำไม
กุญแจฉันลอกดอกบักใจหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องเป็นลูกใหญ่ๆเท่านั้นเอ้า
สับพี่
แม่แล้ว
ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆมาแน่
บ่ได้ ลูกน้อยไขบ่ได้เด็ดขาดมา
เออ
ไงพ่อบอก อ่ะกุญแจนะคะ ถ้าคนอื่นอาจจะให้อย่างนี้ เลือกก็ได้
เอาใส่ผู้เฒ่ามาต้อนรับ
บอก
ใครเป็นผู้ เพื่อมันสิหากุญแจได้ ผู้เฒ่า
ยังท้องเขียนสื่อนะ
ต้อง
คนอื่นเอาออกเอาออกตีนี่
ต้องเบิ่งด้วยแสงแดด โอ้ย สองก็เลขศูนย์บ่ได้ มันดอกใหญ่ กุญแจนี่มันดอกใหญ่
เออ
มันต้องจุบกาแฟถุงนึง
เออ
มันมีการตรวจเช็คพร้อมแล้วค่ะ
เออพร้อมแล้ว บ่แม่นในจะมันเป่าไปแล้วให้
บอพี่
เดี๋ยวเขาจะไปรุ่นกัน
ไปรุ่นกัน
เขาจะไปรุ่นกัน
มาแล้ว
เป่าเป่าไปร้องเพลงเอาเป่าไปร้องเพลงเอา
ว้ายคือว่าติดต่อเป็นพ่อ ว้าย
เออ
ดูมันสิให้มันนะ
เอาแม่นบ่คนอยู่กับพี่ค่ะหรอ
โฮสตี ในการโฮสตีเคยก่อนนะพี่น้อง
โอ๊ต
ยังด่านน้อยยัง
นี่ประตูน้อยอีก ประตูปิดข้าวค่ะ
กำลังจูบกันไปในห้อง ห้องพี่น้อง
มานะแม่นะใช้บอชื่อผู้ชายนะก็มา บอกดังๆหมอชื่อมันยิ่งนะก็มา หมอชื่อมันยิ่งข่อยนี่ ไม่ใช่หมอชื่อ
เสียงคอยดีแล้วจ้ะ
ไม่ใช่หมอชื่อผู้ชายนะคือบอกเขามา อยากเบิ่งไพ่ ระวังแม่
เอาไว้หัวมันนอนอ่ะ
เออวางแม่อะไรเออวางลงอะไรเออ ไม่ใช่มาสู้พระเจ้าผู้ชายมาป้อนไข่แล้ว เออลงหมุดเลยหนึ่ง สอง โอเคนะดูเลยดิโจ
มาเพื่อน มา ได้
มาเขาหลุดอยู่แล้ว จันวันดี
ด้านหน้าเลย
เจ้ามือคือ ป้อนแล้วแม่โตผู้ออกเยอะ จำเนี่ยบอกเลย
ล้างบ่
แม่
นี่จำเนี่ยบอกแล้วแม่ ขึ้นนั่งจับตีกูลูกอยู่บนนั่น
นี่บอก
ให้เอามีนะนี่ไว้ข้างๆคือว่าเขา
นี่
นั่งมานั่งนี่บอกเออนั่งไว้
อาจจะแบ่งรถ
เออนั่ง เออเออ เอา
เอานั่น ก่อนอื่นขอความสงบ
ขอความสงบ
ขอความสงบในเด้อ เนาะก่อนอื่นขออนุญาตเนาะทั้งดอกสองคำสองกาย โอเคเนาะ
เสียวอนนั่นเอง
การสู้ของหรือว่ามันของมือนี้เนาะ การถือโอกาสนี้ขอผ่าน บทบันทึกสู่ขอบ่าวสาวเนาะ การขออนุญาตผ่านเนาะสาธารณรัฐประชาธิปไตย
ฮ้อนเด้ ฮะ น้อยบ่ บ่ ไถ่ซองอ่ะเบิดมาเอง บ่มีบ่มี มีแต่เงินกีบ บรรยากาศข้างนอกกับซัมนี่จะไปนอนจากกระจายสีฟ้าบรรยากาศไปซัมนี่ก่อนเด้อจ้าไปนอนจ้าสวัสดีครับเอาเงินกีบก็ได้สวัสดี